โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม supersus เหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นบทบาท อะไรดีวะ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ไม่ได้เตรียมเอาไว้นี่หว่า อุ้ยโจ๊กเกอร์ดีไหมอ่ะโจ๊กเกอร์
ใครล่ะเป็นตลกตัวจริง
หรือว่าโอ้อะไรเนี่ย เว้ย อะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้ลึกลับ ไม่ได้เตรียมมาบอกเลยไม่ได้เตรียมมา อันเดียวเองขี้งกจังเลยเนี่ย แล้วก็ได้ไปเป็นบทบาทเอ้าไม่มีอะไร ชิ้นส่วน skin โอ้ย กี่หมื่นหนึ่ง ไม่รู้ว่าไปซื้ออะไรโอเคเมื่อกี้มีโฆษณาเข้ามาแป๊บนึง โอเควันนี้ผมไม่รู้จะเล่นบทบาทอะไร แป๊บนึงขออัพก่อน
ความเสี่ยงเป็นเพียงโอกาสที่แอบแฝง
เลเวล17แล้วแบ็คแจ็คตอนนี้ที่
ว้าว สิ่งที่เห็นอาจจะ
ทำไมเราไม่
สิ่งที่เป็น
สะสม
ก็ได้
มาวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น
ไม่มีใครบริสุทธิ์ใจด้วยราคาที่เหมาะสม
นักล่าค่าหัวในระดับ epic ทักษะ epic นะครับ ปลดล็อกทักษะใหม่สามารถเปลี่ยน cooldown เปลี่ยนคนที่เราจะปาดได้ โอเค เดี๋ยวไปเอาบัตรก่อนผมไม่มีบัตร เล่นแล้วแพ้ไปหมดแล้ว3 อันเลยเผื่อแพ้แล้วก็ไม่ได้คลิปอะเนาะ มันต้องได้คลิปแหละ เราอย่าไปพูดแบบนั้น มาวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นนักล่าค่าหัวกันทุกคนก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะไปกันเลย เอ้า ยังไม่ไปเหรอ ว้าว ว้าว ทำไมทุกคนเขาแต่งตัวกันแบบทำให้เราเหมือนจะไม่ได้เป็นเลยอะ เราอย่าไปดูคนที่การแต่งตัว ให้ดูที่บทบาท ตอนนี้บทบาทเกแจ็คและผู้กล้าหาญได้มาแล้วนะครับทุกคน บทบาทใหม่2บทบาทที่ผมจะไม่ได้เล่นเพราะไม่มีดาวทอง โอ้ยทำไมคนออกกันเต็มเลยเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเริ่มดีกว่า มาละมาละ มาแล้วจ้า แล้วก็เข้าหัวจัดไม่รู้ว่าจะได้เป็นไหมขอให้ได้เป็นผมลงทุนคลิปนี้มา0 บาท เอ๋ได้เป็นด้วยอู้มีแบ็คแจ็คด้วยอยากเล่นแบ็คแจ็ค
ทุกอย่างมีราคา แม้กระทั่งชีวิต
แล้วทักษะนั้นเราจะเอาไปทำอะไรเนี่ย จากนั้นเราจะเอาโอ้ยได้เป็นกับดาวเด่น ปกติดาวเด่นนี่มันมักจะได้เป็นนะ ล็อกม่วง ถ้าเราไม่อยาก จะ ล็อกใครเราก็กด skill นี้ได้นะครับทุกคน ถามว่ามีประโยชน์อะไรไหมไม่ เราวิ่งเร็วอยู่แล้วแป๊บเดียวก็ถึง โอ้ ไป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  โอ้เอาแล้วขังตัวเองอีก ขังอยู่กับเขียว เขียวขัง แล้วไปขังตัวเองทำไมอ้าว ไปอยู่ไหนกันทำไมเขาอยู่ไกลจังเลย
ทำเวลานี้
ปาดมันนี่ไงโดน เป้าหมายอยู่ใกล้ๆไป เน้นปัง โอ้เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆคีตานี้ไม่มีไว้แจ็ค ทำไมไม่รอให้หมอชุบอ่ะทำไมไม่รอให้หมอชุบ อ้าวข้าเอง report เองอ่ะ
แล้วมั้งจังหวะนี้
ไม่นะ
ตายไปแล้วก็ได้
ไม่นะ
โอ้โหกบอย่างเยอะ
ไม่นะ โอเคยังไม่ถูกโหวตออก ดีใจมาก ที่ไม่ถูกโหวตออก
ขอไม่ชนะ
เย่ไม่ถูกโหวตออก ไม่เอาขาวอ่ะอยากได้ แล้วได้ขาวเท่าตัวเดิมอีกแล้ว เอาตัวอื่น นี่ได้เขียว กด 7เพื่อนอย่าแย่งเป้าหมายแล้วนะ4 3 2 1กดไป แน น ปัง จบเกม ชนะอีกแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้หรือเปล่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเร็วมาก นี่ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย